นะครับแล้วก็สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ก็สนับสนุน เมล็ดพันธุ์ผักนะครับ และ
นะครับเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 2563 นะครับซึ่งก็เป็นการให้โอกาส
แปลงฐานกิจกรรมเกี่ยวกับการปลูกผักนะครับเป็นผักสวนครัวซึ่งวันนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนา ปศุสัตว์จังหวัดนะครับ และก็สำนักงานประมงจังหวัดวันนี้ก็ได้นำปลานะครับมาสนับสนุนจำนวนมากกว่า 4,000 ตัว
ในสถานการณ์จริง เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกปฏิบัติ สามารถพึ่งพาตนเอง และช่วยเหลือผู้อื่นได้ภายหลัง
นะครับเพื่อประกาศนะครับว่าโคกหนองนากัลยาณมิตรตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เราได้มาร่วมแรงหนึ่ง เปิดขึ้นแล้วนะครับนี่คือโครงการโคกหนองนากัลยาณมิตรนะครับของคุณสุภมิตรนาจะมาปลูกป่าตรงนี้เพื่อที่จะให้ได้เห็ดธรรมชาติเกิดขึ้นที่นี่ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับหน่วยก่อนนะครับลงหนองก่อนเดี๋ยวกิจกรรมแรกนะครับเราจะโยน EM บอลนะครับเดี๋ยวให้ท่านประธานและก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับปลูกนะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นตัวแทนของส่วนราชการระดับจังหวัดนะครับที่ได้นำปัจจัยการพร้อมหรือยังครับพี่อ้อยจะนับไหมครับ
โยนเลยค่ะโยนเลยค่ะ
1 2 3โยน โยน โยน หมดหรือยังครับ
ยัง
โยนเรื่อยๆครับโยนเลยครับโยนเลยครับโยนเลยครับโยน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  นะครับ EM บอลเนี่ยก็เป็นจุลินทรีย์แบบแห้งนะครับที่เราทำให้เขาออกมาแล้วก็ทำหน้าที่ในการย่อยสลายและก็ช่วยในการบำบัดน้ำเสียแล้วก็สร้างอาหารให้กับปลานะครับในน้ำนั่นเองนะครับ พอเกิดอาหาร ขอบคุณช่างภาพนะครับทุ่มเทมากเลยทุกท่านนะครับได้ภาพแห่งความประทับใจว่าภาพไว้แล้วนะครับ ส่วนฐานปลูก3อย่างประโยชน์4อย่างอาจารย์พายุเฮ็ดนาแดงเฮ็ดนาแลเฮ็ดโถไข่นะนี่ตัวเห็ดนะครับ มาถึงนี่พอถึงนะครับ ของดินนะครับ ซึ่งนะครับแปลงที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับให้ท่านขุดหลุมแล้วก็ปลูกตรงนั้นนะครับเราได้วางผังไว้แล้วนะครับที่เป็นไม้ ทรงสูงนะครับบริเวณนี้ทำไมเราถึงปลูกผักนะครับเพราะว่าข้างหลังอาจารย์เฉลิมศักดิ์บอกว่า ทำไมต้องปลูกตะไคร้ครับเพราะว่า ฤดูนี้เป็นฤดูแล้งแล้วนะครับหญ้าแฝกเนี่ยก็ ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ นอกจากจะมาร่วมกิจกรรมเอามื้อสามัคคีแล้วนะครับ เราก็จะโคกหนองนานะครับในการออกแบบ ซึ่งครัวเรือนทั้ง 2,464 ครัวเรือนของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่จะไปที่เคยผ่านมานะครับ ชีวิตคนมันเป็นเรื่องธรรมดาอาจจะมีหลงทางผิดพลาดไปบ้างนะครับ แต่ว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยมันเริ่มต้นได้เสมอนะครับ วันนี้น้องก็เป็นผู้โชคดีนะครับ